เอาเลย นี่คือ double cheese แบบ บินมาจากตุรกีเพื่อจะมากิน
สิ่งนี้ขายกูเหลือเกินอร่อยจัง
แจ้จะต้องดีใจว้ายเอาเอาพิงเม็ดไว้เหรอขอโทษ เอาเม็ดขึ้นมาก่อน พิงเม็ดไว้ก่อน แกจริงๆ เอาเม็ดขึ้นมาก่อนแป๊บนึง
อุ้ยแต่ช้อนเขาดูแบบ good quality อ่ะ
อ่ะ โอเค นี่ เห็นจอไหมน่ะจุกเม็ดเห็นจอไหมน่ะ เออ
อย่างเงี้ยต้องโผล่นั้นหน่อย
จริง อ่ะ อุตส่าห์บินจากตุรกีมาเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาสักหน่อยนี่โรยพีแคน
อ่ะ
อันนี้คือผ่านการแช่เย็นมาแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมง เพราะเมื่อกี้นี้ได้ทำการรื้อข้าวของจากตุรกีมา
อืม ต้องอยากเข้ามหาชนเลยใช่ปะอยากซื้อหุ้นเลยใช่ปะ
ถ้าคือมึงกินเสร็จกูพูดตรงๆว่ากูอยากให้บิววราภรณ์เอาเข้าเอาบริษัทเข้ามหาชนกูอยากซื้อหุ้น เอา react react จริง <laughs> ไม่นิ่งไปอ่ะช็อตหรอ อุ๊ย <laughs> ทำหน้าแบบยังไง
ชีสมันละมุน
อุ้ย
รู้ละชีสมันละมุนแบบมันเปรี้ยวนิดๆอ่ะ
ใช่ใช่มันมีความชีสแบบ มันจะหวานก็ไม่ได้หวานซะทีเดียว แต่มันมีความแบบมีความเปรี้ยวอยู่ในนั้นด้วยอ่ะ
อืม
เออ
อืมอืมคือฉันอะฉันน่ะคิดว่ามันจะเปรี้ยวกว่านี้
อ่า ในในในมุม
แต่ฉันก็เลยรู้อ๋อรสมันกลมๆเข้าใจแล้ว
เออ แล้วพอมันแบบบวกกับยายถั่ว
อืม
ฉันก็แบบ เออ มันก็ เออ มันก็ตัดเลี่ยนได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฉันแบบไม่อยากให้เขาเลิกขาย คือรสอื่นฉันไม่เคยกินนะ ฉันเคยกินแต่รสนี้ เพราะฉันพูดตรงๆว่าฉันเป็นทาสตอกตอก
อืมอร่อย
นับว่าถือว่าอร่อย
อร่อย
คุ้มค่าที่ฉันขายไปใช่ไหม
คุ้มค่าคุ้มคุ้มเงินด้วยต่อให้มันแบบราคามันก็ไม่ได้ไม่ใช่ถูกๆอะเนาะ
เออ แต่ว่าก็ถือว่าคุ้มเงินเออ
แต่ว่ามันคุ้มเงิน
ในขนาดในแบบไซส์ขนาดนี้สำหรับราคานี้ฉันรู้สึกว่า
อืม อืม
ถือว่าเป็นขนมคนดังที่คุ้ม
อืม
เห็นไหม ฉันบอกแล้วแจ้ต้อง แจ้ต้องเข้ามหาชนได้แล้ว ฉันรอซื้อหุ้นเลย
อืม